ด็กหญิงสุพรรษาจันสารีอายุ 12 ปี นักเรียนชั้นป.6 ตำบลนาบ่อคำอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรอยู่ด้วยกัน 2 คนปู่หลาน มีรายได้จากเบี้ยยังชีพคนชราเดือนละ 800 เท่านั้นความเอื้อเฟื้อของญาติครับเขาเก็บแตงกวาสวยๆไปขายหมดแล้ว
อ้าวใช่
ก็จะเหลือแตงกวาที่ไม่สวยเนี่ย
ครับ
ให้น้องสุเก็บไปครึ่ง
แต่มันไม่ได้มีทุกวันนะ
ไปโรงเรียนเนี่ยหนูเอาตังค์ที่ไหนไปโรงเรียนนะลูก
เก็บแตงขายค่ะ
เก็บแตงขาย แล้วแตงที่ไปเก็บนี่ไปเก็บของใครอะลูก
ของญาติที่ไม่เอาแล้วค่ะ
ไม่เอาแล้ว แล้วไปขายได้เท่าไหร่ลูก
ได้ประมาณ 60 ถึง 100 บาทค่ะ
แล้วก็เอาเงินนั้นไปโรงเรียน
ค่ะ
อยากเรียนสูงๆไหมลูก
อยากค่ะ
อยากจะขอทุนการศึกษาไว้เรียนใช่ไหมลูก
ค่ะ
ได้ทุนจากโรงเรียนบ้างไหม
ได้ค่ะ
คุณผู้ชมท่านไหนที่บริจาคช่วยเหลือน้อง สามารถโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารที่ขึ้นตามหน้าจอนะครับเป็นบัญชีธนาคารออมสินนะครับคุณผู้ชม 02041331988 ชื่อบัญชีชื่อคุณปู่นะ
คุณสัน
คุณปู่สันจันสารี